นิทานอีสปเรื่องแมลงวันบนล้อรถม้า ขณะที่รถม้าวิ่งอย่างรวดเร็วมีแมลงวันเกาะอยู่บนล้อรถม้าจึงอุทานกับตนเองว่า โอ้โห ข้าสามารถทำให้ฝุ่นคลุ้งขึ้นมาถึงล้อรถม้ามากมายขนาดนี้เชียวหรือ แล้วแมลงวันก็บินมาเกาะที่สะโพกของม้าแล้วอุทานขึ้นมาอีกว่า โอ้โห เมื่อข้าเกาะบนสะโพกม้าทำให้รถม้าวิ่งได้รวดเร็วขนาดนั้นเชียวหรือ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า โอ้อวดหลงตนจนลืมมองความเป็นจริง มีแต่คนเย้ยหยัน พุทธภาษิต อิจฉายโพชตีโลโก อิจฉาวินยายมุจจติ อิจฉายวิปหาเนนสัพพังชินทติพลทนัง โลกถูกความอยากผูกมัดไว้จะหลุดได้เพราะกำจัดความอยาก เพราะละความอยากเสียได้จึงชื่อว่าตัดเครื่องผูกทั้งปวงได้